กลับมาดูเกมกันต่อค่ะ โคราชนำห่างนะคะ สิบหกต่อเก้า คะแนน ชัชชุออนค่ะ เสิร์ฟ บอลแรกไม่ค่อยเข้าค่ะ ต้อง under บอลสองตั้งอ้าวแล้วกลายเป็นแต้มค่ะ หัวเสาของสินีนาฏนะคะ เนี่ยค่ะ มาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม
มันไปฉลับบล็อกนะคะ คือตีฉีกเข้าในมาค่ะ ฉลับบล็อกของชิตพรค่ะ
ขึ้นสิบแต้มค่ะนครนนท์ บอลแรกได้ค่ะ มาที่บาซ่า อ้าวเราได้เป็นทัชนะคะ กรรมการให้เป็นบอลออกค่ะลูกนี้
ดูนะคะว่าโค้ชเต้จะขอ challenge หรือเปล่าค่ะ บุ๋มบิ๋มนะคะ กัปตันทีมก็เข้าไปพูดคุยกับกรรมการที่หนึ่งก่อนค่ะ
คือจังหวะเมื่อสักครู่นี่
จะหนีเที่ยวน้องอุ่น
ไล่จัดโบเป็นทัชบอลนะคะ กรรมการให้เป็นบอลออกค่ะ
ค่ะ ค่ะ ยังยืนยันนะคะ แล้วก็ไม่ได้ขอ challenge ด้วยค่ะ น่าจะเก็บไว้ในช่วงสำคัญท้ายเกม จุฑารัตน์ค่ะเสิร์ฟมา ยกบีหลังให้บาซ่าค่ะ คราวนี้ตีฉี่ค่ะ ได้แต้มคืนมาบ้างค่ะ โคราช
สิบเจ็ดต่อสิบเอ็ดนะคะ